จ๊ะเอ๋ เจ้าพิทบูน้อย เจ้ามาได้อย่างไร เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เอ้าแม่นอีหยังคือมาอยู่เทิงหัวแม่ เอ้า <laughs> พิทบูน้อย โซ่ใหญ่ใหญ่ พละกำลังมหาศาลเลย อะ เอ๊ะก็แปลกว่าเจ้าของเขาเลี้ยง ราคาตัวละเป็นหมื่นเลยนะพ่อแม่เขาเนี่ย เขาไม่เอา เป็นที่น่าสงสัยมากว่า เขาเป็น โอ้ยโอ้ยไปแล้ว ร้องตามอยาก อยากหลุดออกจากพันธนาการ เขาแรงมากเลยค่ะ เราก็เลยเป็นที่สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้าของเขาไม่เอา เขาเป็นอะไรเหรอ หรือเขาเป็นพันธุ์ที่ พันธุ์ร้ายๆ <laughs> พันธุ์ร้ายกาจหรือเปล่าลูก อ่ะถ้าเป็นพันธุ์ร้ายกาจนี่เขาไม่ให้โซ่ล่ามนะ ไม่ให้ล่าม ไม่ให้กักขัง โอ้ยหนูจะไปไหน อ่ะตอนเล็กหนูก็น่าสงสาร พอโตขึ้นน่ะ อ่ะ คุณยายกลัวน่ะ อ่ะ พอเอามาวันแรกนะคะ ตัวเล็กๆเนี่ย อายุเดือนหนึ่งเนี่ย เขาไม่กลัวเลยค่ะ เขาจะวิ่งไปกัดแมวเลยค่ะ อ่าวิ่งไปกัดแมวซึ่งกำลังมีลูกเล็กๆนะคะ เขาไม่กลัวเลย นะ นี่คือพิทบูนะคะ ก็เลยบอกลูกว่า เออ เจ้าของเขาก็ไม่เอาเนาะ ใครจะเอาก็ให้เขาไป ใครอยากได้ก็บอกมานะคะ ที่ เลี้ยงเป็นนะคะ เลี้ยงเขาไม่ให้เขาโหดร้าย มีวิธีเลี้ยง ใครอยากได้ก็มาเอานะคะ พิทบูแท้เลยค่ะ นู่นน่ะ ดูนะคะ เขา เขาเหวี่ยง เขาเห็นไหมคะ เขาไม่ได้กลัวเลยค่ะ โซ่ใหญ่ๆ เขาก็กัดเลยค่ะ โอ้ยลูก ฮะ อะ โอ้โอ้โอ้ ยายก็ละกลัวเจ้า หืม ไหนไหนลูกไม่กัดโซ่เนาะ ตัวเล็กๆหนึ่งเดือนหนึ่งดูสิ เออ ดู ลูกล่ะ โอ้ย ทำไมลูกอารมณ์เสียจังเลย ฮะ นะลูก นี่คือพิทบู คุณยายก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้าของเขา จึงไม่เอา เขาจะมีลักษณะที่ ที่รู้ตั้งแต่เล็กหรือเปล่าว่า เขา เขาจะแข็งแกร่งเขาจะ อารมณ์เสียอะไรประมาณเนี้ยเขาดูเป็นแล้วเขาจึงไม่อยากเอาหรือเปล่ายายก็คิดเนาะยายก็เอามาทำคลิปให้ดูค่ะ แล้วก็จะติดตามเขาดูใครที่อยากได้นะคะคนที่สามารถเลี้ยงดูเขามีวิธีเลี้ยง หรือเป็นตำรวจหรือเป็น เอ่อสถานที่ที่เลี้ยงสัตว์ ที่ฝึกนิสัยเป็นนะคะก็ ก็มาติดต่อได้นะคะ โอ้พิทบูน้อยอะ อ่ะอ่ะโอโอเคจ้าโอเคโอเค โอ้โหนี่ดู นี่คือพิทบูน้อยค่ะ เล็กๆก็ยังป่านนี้เนาะ อืม